เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะในช่วงบ่ายๆนะครับเนาะนะครับผมก็แดดฮ้อนนะครับมื้อนี้เนาะนะครับแต่ว่าก็มีลมอยู่นะครับเนาะนะครับผมก็เมื่อวานก็มีฝนตกนะครับถ้าฝนบ่ตกนี่ก็ฮ้อนฮ้อนนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้ไปเที่ยวลาวกันคือเก่านะครับเนาะในงวดที่ผ่านมาโอ้น่าเสียดายมากๆเลยนะครับเนาะเลขออกห้าแปดนะครับสองแปดห้าแปดนะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับแต่ว่าสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยนะครับเนาะในงวด ที่ผ่านมานะครับ ไปที่ตัวนี้เนาะนะครับหนึ่งและสองนะครับเนาะไปที่สองแล้วก็แปด นะครับเพราะว่าเลขออกไปที่นะครับ สองแปดนะครับเนาะ แปด ห้า แปดแล้วก็สองแปด ในเลขล่างนะครับเนาะ นี่ครับ บนแล้วก็ล่างนะครับเนาะเลขออกไปที่ตัวนี้นะครับเนาะก็มาที่คู่นี้นะครับสอง แปด หนึ่งและสองเนี่ยครับเนาะนะครับเอานะครับสำหรับใน นะครับเนาะ ว่าเมื่อนี้นะครับน้ำมันจะได้เป็นตัวใดเดี๋ยวเราจะมาเบิ่งในสูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะในมื้อนี้นะครับวันนี้เลยนะครับเนาะ นะครับผมในงวดนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับสาวลาวของเรานะครับเนาะนะครับผมเอาไปที่สูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะนะครับ นะครับ นะครับเนาะนะครับผม นะครับใน งวดวันที่ยี่สิบห้าคือมื้อนี้นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะเฮาก็สิได้ออกมาเป็นที่ตัวนี้นะครับเนาะสองและแปดครับสองและแปดนะมันมาสองตัวนี้เนาะเป็นสูตรที่หนึ่งและสอง นะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะก็ได้มาที่ตัวนี้ครับสูตรที่หนึ่งได้สาม สี่ ห้า หกสูตรที่สองได้เจ็ด แปด เก้าเนาะไปไปที่สูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะเฮาสีว่างสูตรนี้ก่อนเนาะนะครับผมเอา นะครับ นะครับวางตัวนี้ก่อนเลยหนึ่งและสองนะครับเนาะนะครับสาม สี่ ห้า หก ในสูตรที่หนึ่งนะครับสาม สี่ ห้าและหก นะครับสูตรที่สองก็จะเป็นเจ็ด แปด เก้านะครับแล้ววันที่นี้ตัวนี้ตัวที่เขาเพิ่มนี่บ่ชนนะครับไม่ชนไม่ชน นะครับเนาะบ่ชนสูตรที่สองนะครับแล้วไปที่สูตรที่สามและสี่นะครับสามและสี่นะครับ กามาเท่ากันนะครับเดินมาเท่ากันนะครับ เดินมาเท่ากันนะครับ นะครับงวดนี้ก็เป็นงวดที่ร้อยสองนะครับเนาะนะครับ นะครับในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับเนาะเลขออกไปที่แปด ห้าแปดแล้วก็สองแปดนะครับ ในเลขตัวนี้ก็สี่ตัวที่มันชนกันก็คือ มันชนสามตัวเนาะนะครับหนึ่งสองสามมาสองนะครับมาสองเนาะนะครับมาสองก็คือตัวนี้นะครับมาสอง ในงวดนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับสี่ สาม สอง หนึ่ง หก เจ็ด แปดเอานะครับเนาะมีรุ่นมีรุ่นนะครับ สี่ สาม สอง สี่ สาม สอง หนึ่งเนาะสี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็หก เจ็ด แปดนะครับสูตรที่สาม สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับแล้วก็ หก เจ็ดแปด บานที่นี้เลขตัวที่มันชนเนี่ยนะครับเนาะมันก็จะชนไปที่สามกับสี่ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่มันมาดีซ้ำนะตำแหน่งสองตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่มาดีก็คือตัวนี้นะครับในสูตรนี้เนาะคือตำแหน่งที่สองนะครับคือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับแล้วบานที่นี้ตัวนี้นะครับหกเจ็ดแปด นะครับมันก็จะชนเจ็ดและแปดนะครับเจ็ดและแปดนะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเลขนะครับถ้าจับคู่กันจะมีสิบสองคู่นะครับเอาสูตรนี้กับสูตรนี้จับคู่กันเลยนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งสูตรที่ห้าก่อนเนาะนะครับสูตรที่ห้านะครับ นะครับสำหรับสูตรที่ห้านะครับแมวหยองนะครับแมวหยองขาดเบิดนะครับ ขาดหมดแล้วนะครับแมวหยองนะครับเนาะ บางคนก็จะบ่เข้าใจแมวหยองอะไรนะแมวกัดนะครับเนาะแมวกัดแมวหย่ำมันนะครับ นะครับบ้านที่ ได้สี่ห้าหกหามาหลักร้อยเอ้ยมาหลักสิบบนนะครับ มาหลักสิบบนเนาะห้านะครับสี่ห้าหกห้าออกห้าแปดเลขหามางวดนี้ได้แปดเก้าศูนย์สูตรที่ห้าแปดเก้าศูนย์นะแปดเก้าศูนย์นะครับ อ๋อสูตรที่ห้าเนาะสูตรที่ห้า แปด เก้าศูนย์นี่นะครับเนาะ บานที่นี่นะครับเลขตัวนี้นะครับตัวที่ชนก็คือแปดแปดแปด สามตัว นะครับตัวที่ชนสามตัวเนาะ จะมีแปดนะครับแปด เก้าสองตัวนอกนั้นสองตัวเบิดมีแปดตัวเดียวที่มีเลขสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเราก็จะให้วิ่ง นะครับ แปดเบิดวิ่งแปดนะครับเนาะ บนล่าง ตัววิ่งนะครับเนาะวิ่งบนอ่าแปด วิ่งแปด ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับจับคู่กันสิตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้เลยสามสี่ห้าหกจับคู่กับเจ็ดแปดเก้าเนาะสาม เจ็ด สาม แปด สามเก้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับเนาะแต่ว่าตัวที่มัน เดินดีก็คือตำแหน่งที่ในในสูตรนี้นะครับในสูตรนี้เขาแล่สูตรนี้เนาะนะครับสูตรนี้นะครับจากในคนที่ผ่านมานะครับเนาะมันมาในตำแหน่งที่สองตำแหน่งนี้นะครับ สองตำแหน่งนี้นะครับนี่งวดที่ผ่านมากันนี่ครับมาสองตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่หนึ่งเออที่สองและสาม สองและสามนี่นะครับเนาะ ตำแหน่งที่สองและสามก็คือเลขสามกับเลขสองแต่ว่าเลขสามมันชนเนี่ยเลขสามมันชน นะครับเลขสามมันชน นะครับ ในตัวนี้นะครับเนาะเอาตำแหน่งที่ตัวนี้เนาะนี่นะครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับ มาเบิ่งสูตรที่สามที่สี่เนี่ยครับเนาะตำแหน่งที่ชนก็คือสองนี่ครับสอง นะครับตำแหน่งที่นี้นะครับเนาะนะครับในตัวนี้นะครับก็คือสองตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งที่สามและสองนี่นะครับแต่ว่าตำแหน่งที่สามคือตัวนี้นะครับเลขสองตัวนี้มันไม่ชนนะครับเพราะว่าตัวนี้งวดนี้ไม่ได้ตัวเดียวกันนะครับ สองมาแต่ว่างวดนี้ตัวที่ชนนะครับในสองตำแหน่งนี้นะครับสองตำแหน่งนี้เนาะสูตรที่สามนะครับสองตำแหน่งนี้มันก็ซี่เป็นเลขสามนะครับที่ชนนะครับเลขสามนะครับเลขสามชนตัวนี้เลขสี่ชนตัวนี้แต่ว่าเลขสองในตำแหน่งที่มาในงวดก่อนนั้นมันไม่ชนนะครับงวดนี้ไม่ชนมันก็เลยสองตำแหน่งนี้ที่อยู่ตรงกลางนี่นะครับเนาะนะครับนะครับงวดที่ผ่านมาตำแหน่งที่สามงวดนี้ชนตำแหน่งที่สองนะครับนี่นะครับเนาะตัวที่เด็ดนะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเลขตัวนี้นะครับเนาะก็จะไปที่นะครับเนาะตัวนี้นะครับเนาะสามนะครับไปที่เลขสามนะครับนะครับเลขสามนะครับในตัวนี้เนาะนะครับเลขสาม แล้วมาชนสูตรที่หนึ่งด้วยนะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะเป็นนะครับตัวนี้นะครับเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับตัวนี้มันจะเข้าตรงหลักนะครับตัวนี้ที่เข้าตรงหลักเด้เพราะว่าตัวนี้นะครับเนาะ ในในในเลขสูตรที่หนึ่งเนี่ยมันจะมาหลักสิบเป็นส่วนมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นะครับเนาะเพราะว่านะครับมีอยู่งวดเดียวเท่านั้นที่มันเข้าไปที่หลักหน่วยก็คือ งวดที่มันออกอ่าสองหก สองหกบอกให้มันอย่างนะครับเนาะ นะครับน้องงวดที่ออกไปที่ อ่าศูนย์หกนะครับเจ็ดศูนย์หกนะนะครับเจ็ดศูนย์หกนะครับเนาะงวดที่ออกเจ็ดศูนย์หก ก็คือตัวนี้นะครับเนาะเจ็ดศูนย์หก นี่นะครับงวดที่ออกเจ็ดศูนย์หกนี่นะครับมีงวดเดียวที่เลขหกในสูตรที่หนึ่ง นะครับในสูตรที่หนึ่งนะไปเบิ่งสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับสูตรที่หนึ่งและสองนะครับเนาะหนึ่งและสองนะครับเนาะนี่นะครับเจ็ดศูนย์หกนี่นะครับสูตรที่หนึ่งและสองนี่มันชนหก มีงูงวดเดียวนี่เท่านั้นนะครับที่มาหลักหน่วยนอกจากนั้นก็จะมาหลัก นะครับมาหลักสิบทั้งหมดเลยนะครับมาหลักสิบนะครับก็จะมาหลักสิบนะครับ นะครับในตัวนี้เนาะนะครับก็จะมาหลักสิบนะครับตัวนี้นะครับงวดนี้เลขสามตัวนี้นะครับไปที่เลขสามนะครับเนาะนะครับก็จะเป็นสามก็จะอยู่ในหลักสิบนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ นะครับเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะฟันธงให้เพื่อนๆไปเพียงชุดเดียวคู่เดียวเท่านั้นนะสามแปด สามแปดวิ่งแปดนะครับ นะครับ สามแปดวิ่งแปดนะครับเพราะว่ามันได้เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ดกับแปดตัวรองก็คือสามเจ็ดตัวรองสามเจ็ดเนาะนะครับจะอยู่ในโซนนี้นะครับสำหรับเลขนะครับจะอยู่ในโซนนี้ นะครับนี่ครับเนาะจะอยู่ในโซนสองแถวนี้เพราะว่ามันชนสามกับสี่แล้วนะครับเจ็ดกับแปดนะครับสามกับสี่เจ็ดกับแปดก็จับคู่กันมันก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับสี่คู่นี้ มาในสี่คู่นี้เลยนะครับเนาะสี่คู่นี้ นะครับตัวคู่เด่นนะครับเนาะสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดมีเท่านี้นะครับสำหรับใน งวดนี้เลยนะครับวันนี้นะครับเนาะสำหรับสาวเราคนสวยนะครับของเฮานะครับเนาะนะครับเอาก็ นะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะคิดว่าเลขวันนี้สวยอยู่สวยสวยนะครับเนาะวิ่งแปดนะครับเนาะแล้วก็จับคู่กันได้สิบสองคู่นะครับเนาะสิบสองคู่เด่นไปที่สี่คู่เด่นที่สุดคู่เดียวสามแปดนะครับนี่นะครับเนาะนะครับผมเอาขอให้ทุกคนโชคดีเด้อนะครับสำหรับลาว พัฒนาวันนี้นะครับเนาะอ่าเมื่อนี้วันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะครับเนาะเอามีลุ้นนะครับเนาะนะครับเลขตัวที่มาบ่อยที่สุดก็คือแปดเก้าศูนย์แต่ว่าตัวนี้นะครับแปดเก้าศูนย์เลยนะครับ ในสูตรที่ห้านะครับเนาะเพราะว่าแปดเก้าศูนย์นี้มันสิมาทุกงวดนะครับ นะครับสามเลขสามตัวมาทุกงวดนะครับทุกงวดเลยนะครับ แต่ถ้าเขาสิเลือกไปวิ่งนะครับเนาะเราก็จะเลือกเอาตัวที่เด่นนะครับ เลือกเอาตัวที่เด่นนะมันมาทุกงวดนะครับแปด เก้า ศูนย์ สามตัวนี้ นะครับแต่ตัวที่มาดูก็มูที่สุดก็คือแปดนะครับเลขแปดมาดูก็มูนะครับมาทุกงวดเลยเลขแปดนะครับนี่ครับเนาะหลายงวดติดกันแล้วที่แปดมานะครับงวดที่ผ่านมาก็สอง แปด ห้า แปดเลยนะครับสำหรับบนล่างนะครับนะครับมาแปดทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนาะนะครับแล้วออกหามด้วยแปด ห้า แปดนะครับนี่นะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับแอดเอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะเพื่อนทุกคนโชคดีมีชัยไปพร้อมกันประสบความสุขคนนะครับเนาะสำหรับสาวลาวคนสวยวันนี้นะครับไปที่สามแปดนะครับเนาะนะครับผมเอากระซีด้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะนะครับผมเอาไปอำเภอไชยวานเพิ่งสีกลับมาเมื่อกี้นี่นะครับเนาะนะครับผมเอากะ โชคดีเบิร์สุขสุขคนนะครับเนาะเอาเทปนี้จะมีแอดกระซีลาไปเลยนะครับเนาะสวัสดีครับ